กำลังมองหาแก้วเล็กๆ พกพาง่าย ที่จะคงความร้อนความเย็นให้เครื่องดื่มแก้วโปรดของคุณใช่ไหมคะ ขอแนะนำ CIVAGO สิบสาม ออนซ์ กระบอกน้ำสแตนเลสซับเซรามิก ขนาดพอดี พกพาสะดวก พร้อมเทคโนโลยีสุญญากาศขั้นสุดยอด รายละเอียดสินค้า ขนาด สิบสาม ออนซ์ กระทัดรัด พกพาสะดวก ใส่กระเป๋าได้สบาย เหมาะสำหรับเครื่องดื่มแก้วเล็กๆ เคลือบเซรามิกด้านใน ไม่มีกลิ่นหรือรสชาติโลหะมารบกวนรสชาติเครื่องดื่ม ทำความสะอาดก็ง่าย สแตนเลส สามศูนย์สี่ คุณภาพสูง แข็งแรง ทนทาน พร้อมระบบสุญญากาศชั้นเลิศ เก็บอุณหภูมิได้ยาวนาน เก็บความร้อนได้ สิบสอง ชั่วโมง จิบเครื่องดื่มอุ่นๆ ได้ตลอดครึ่งวัน เก็บความเย็นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สดชื่นกับเครื่องดื่มเย็นๆ ได้เต็มวัน ฝาปิดป้องกันการรั่วซึม พกใส่กระเป๋าได้อย่างมั่นใจ ปราศจากสาร บี พี เอ ปลอดภัยต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ทนทานและใช้งานสะดวก ออกแบบมาให้แข็งแรงและหยิบใช้งานได้ง่ายในทุกวัน ไม่ว่าจะไปทำงานออกกำลังกายหรือเดินทาง ให้ CIVAGO กระบอกน้ำสแตนเลสซับเซรามิก สิบสาม ออนซ์ เป็นเพื่อนร่วมทางเครื่องดื่มของคุณ สั่งซื้อเลย ขนาดเล็กพกง่าย รักษาอุณหภูมิเยี่ยมปลอดภัย สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ